สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติและท่านผู้รับฟังทางบ้าน ที่นี่สถานที่ออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลณอาคารออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลสนามบินน้ำจังหวัดนนทบุรีจะทำการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วแจ้งผลการออกรางวัลผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ด้วยระบบ เอ เอ็ม และสถานีวิทยุสปริงเรดิโอ เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสถานีโทรทัศน์ข่าวสปริงนิวส์ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีและสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย เอ็น บี ที กรมประชาสัมพันธ์ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกา รายนามคณะกรรมการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบมีดังต่อไปนี้ รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนากิจการมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สัญชัยอินทพิชัยเป็นประธานกรรมการ ผู้อำนวยการฝ่ายสอบทานสินเชื่อธนาคารอาคารสงเคราะห์นายคณินรัตน์ทัพพรังสีเป็นกรรมการ ผู้บังคับบัญชากลุ่มงานคณะกรรมาธิการกิจการชายแดนไทยสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนางสาวอมตพรแสงเดชเป็นกรรมการ ผู้อำนวยการสำนักบริหารกิจการสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกพันเอกธนาทิพย์สว่างแสงเป็นกรรมการ ผู้อำนวยการสถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนีกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์สรายุทธบุญชัยพานิชวัฒนาเป็นกรรมการ ผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันตำรวจเอกสุรชัยเจ็ดพี่น้องร่วมใจเป็นกรรมการ ผู้แทนกระทรวงการคลังนายกุลเสกลิมปิยากรเป็นกรรมการ ผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนางสาวบุญยรักษ์นวมจิตเป็นกรรมการ ผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนายปรนตสุวรรณมาลาเป็นกรรมการ ผู้แทนสื่อมวลชนบรรณาธิการข่าวออนไลน์และผู้ดำเนินรายการสถานีวิทยุจสร้อยนายอภิสุขเวชวิสิทธิ์เป็นกรรมการ อุปกรณ์ในการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลในวันนี้นะคะมีสามชนิดค่ะก็คือวงล้อออกรางวัลใช้ออกรางวัลที่สี่และที่ห้าอุปกรณ์ออกรางวัลเลขหน้าเลขท้ายและรางวัลที่หนึ่งใช้ในการออกรางวัลที่หนึ่งรางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวและสองตัว